สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำนางจ้า ขนมเส้นเบิ่งได้ไหมอลังการงานสร้างมากเลยค่ะ วันนี้ล้างหม้อจริงๆค่ะ ตีนแบบอลังการทะลุทะลวง ถั่วงอกก็พอถั่วงอกบวกกับผักกาดดองนะคะ โอ้ยนางไปบ่เป็นแล้วจ้ามันหลายคัก ถั่วงอกก็หลายคักลูกเอามาอันนี้หมักพริกมาห้อยคักอีก แซ่บ มื้อนี้แซ่บกว่ามื้อก่อน เพราะว่ามันหมักไว้ ใช้เวลา marinate อยู่ในตู้เย็นนะคะ ออกมาปุ๊บคือนัวหนักกว่าเดิม ป๊าดแมงวันอย่างมาตัวใหญ่กว่าดอกกระเดียค่ะ โคตรพ่อโคตรแม่แมงวัน ตัวใหญ่มาก ถั่วงอกจ้ะ หลายครับ ถุงหนึ่งห้าหัวนั่งเนี่ย4 เหรียญ ประมาณ100 กว่าบาท เราจะต้องผัดเดี๋ยวมันจะเสีย ถั่วงอกแบบนี้อยู่บ่ทนจ้ะ ลูกชิ้นปลา ตีนกับพ่อตีน ล้างหม้อ เมนูล้างหม้อกินคนเดียวนะคะ บ่มีใครกิน โอเค ช่วงคารีกินนางบอกว่า yucky พะนะ น้อยๆก็รู้จักเราจ้ะ เห็นตีน เห็นตีนไก่บ้านขี้เดียดพะนะ รู้จักของแซ่บ พาไปปล่อยถิ่มเมืองไทยจาก 3-4 ปี รู้เลยว่า yummy เฮ้ยอีกจักหน่อยจ้ะ บ่เผ็ดหลายปานใด แซ่บคัก เติมบักพริกเพิ่ม หอมละมุน บักพริกผงจ้ะ แฮ่งใส่หลายแฮ่งหอม อารมณ์เดียวกันกับกินลาบ ขาดแต่หมักถั่ว เมนูวันหยุด กินบาดใดก็แซ่บบาดนั้น กินบาดใดก็แซ่บบาดนั้น ดูความเปื่อย คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อเด้อค่ะเด้อ เปิดมาบาดใดก็กินแต่ตีน กินแต่ตีน นางต้มหลายแล้วนางกินคนเดียว ถ้านางกินบ่เบิด นางต้องเทถิ่มจ้ะ นางเสียดายของ ก็เลยเอามากินให้เบิด เพราะฉะนั้นแล้ว มื้ออื่นสิเปลี่ยนจากตีนไปเป็นอย่างอื่นจ้ะ <laughs> ก็มีคนมักมาบอกว่า กินแต่ส้มตำไม่มีอย่างอื่นให้กินแล้วเหรอ ส้มตำน่ะละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ เพราะว่ามุกกินมาตั้งแต่เล็กจนโต แล้วก็เป็นอาหารที่กินทุกวัน กินทุกวันเลยค่ะ อยู่เมืองนอกเมืองไทยก็กินทุกวัน ถ้ามีมะละกอนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นสิ่งอะไรที่เราชอบ ถ้าเราชอบเราก็กินได้ทุกวันค่ะ แต่ตีนน่ะนานๆ ทีต้ม โอเคนะคะเนาะ ไปกันเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ